เออเดี๋ยวคิดดูก่อนครับผมก็คือต้องซื้ออะครับเพราะถ้าไม่ซื้อเขาก็ต้องทวงครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีเป็นพิเศษแต่ทวงตลอดว่าต้องได้นะของขวัญเพราะว่าเขาบอกว่าไม่มีหนูบอกไม่จริงไม่มีไม่ได้เขาบอกจริงๆไม่มี
มีอยากได้อะไรไหมขอเขาเลยไหม
ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษค่ะแล้วแต่เลยค่ะ
ครับผมอะไรที่ขอไม่ได้อยู่แล้วครับผม
อ่ะใช่
แล้วซื้ออะไรให้ตัวเองกันบ้างไหมปีนี้
อะไรที่ขอมักจะไม่ได้ ของกี้ไม่มีอะค่ะ
ซื้อให้ตัวเอง อืมใช่เหรอ
เอ้ยไม่มีจริง
<chuckles> ไม่ความจริงคือผมว่าสำหรับผมเองนะเวลาวันเกิดก็ไม่ได้ว่าจะซื้อของให้ตัวเองเป็นของขวัญวันเกิดหรือว่าอะไรแต่ว่าถ้าซื้อของ
ค่ะ
มันก็แบบไม่ได้ว่าเออเอามาเชื่อมโยงกับวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็ครับผม
ใช่ก็แล้วแต่ว่าช่วงไหนที่
เออมีกำลังทรัพย์เพียงพอแล้วอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออเอาโสดทั้งคู่ล่ะตอน
ครับผม
เออใช่เออ
นี้น่ะ กระแสมันแรงขึ้นนะ
เราก็เชียร์เราก็เชียร์เย
ก็มี ครับ <chuckles>
คนก็จับตามองกันว่าตกลงเราอะไรพัฒนาไหมหรือยังไง
คือถ้าถามผมผมก็เข้าใจนะที่ทุกคนแบบจับตามองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าแบบเราก็ สนิทกันมากแล้วก็แบบจิ้นจากในละครมาด้วยแล้วพอทุกต่างคนต่างโสดก็แบบ
ค่ะ
ก็ต้องมีคนจับตามองเป็นประเด็นเป็นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่จริงมันก็ชินแล้วนะเพราะว่าคือก็มีข่าวด้วยกันแบบนี้มา
ใช่ใช่ <chuckles>
นานมากนานมากๆแล้วด้วยใช่
ใช่ใช่ใช่ก็ค่อนข้างชินครับผม
หรือว่ากลัวกระแสหรือเปล่าถ้าเกิดว่าจะคบกันจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็เปล่านะครับคือไม่ได้เกี่ยวมันขึ้นอยู่กับแค่แบบเรื่องความรู้สึกของเราสองคนมากกว่าแบบเออมันก็เป็นแค่พี่น้องกันตั้งแต่เริ่มทุกวันนี้มันก็ยังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่ค่ะ ค่ะ ใช่
ไม่สามารถพัฒนากันได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็เป็นแบบนี้ก็
ใช่ก็ดีแล้วใช่ครับใช่
มีความสุขดีแล้วค่ะ
แรงเชียร์นี่ทำให้พลิ้วไหวไปไหมครับ
อ๋อ
พี่ไหว
หวั่นไหวไปไหมคะ
<laughs> หวั่นไหวหวั่นไหว
วันไหววันไหวไหมโดนเชียร์
ผิวไหว
ไม่หรอกเวลา
เยอะ
ดูแบบ
มีคนมาเชียร์เราก็เฮเฮฮาฮาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือแบบไม่ได้ว่าอ่อนไหวหรือหวั่นไหวอะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ไม่ปิดโอกาสพัฒนาเนาะ
หรือพริ้วไหว
ฮะ
ไม่ปิดโอกาสที่จะพัฒนา
คือไงดีอ่ะเวลาคนถามงี้มันตอบยากนิดนึงคือแบบเวลาคนถามถึงเรื่องอนาคตอะไรอย่างเงี้ยคืออนาคตมันก็เป็นเรื่องที่เราผมพูดจริงๆคือมันก็ไม่แน่นอนแต่ที่บอกว่าไม่แน่นอนไม่ได้แปลว่าวันนี้มันมีโอกาสคือแค่ไม่อยากว่าเดี๋ยววันนึงมันเกิดอะไรขึ้นแล้วแบบเรามาผิดคำพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่ทุกวันนี้เป็นพี่น้องกันไม่มีอะไรจริงๆครับผม
ก็ ค่ะ คาดเดาไม่ได้ ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
<laughs>
เจอแล้วครับผมเจอแว่นแล้วนะฮะ <chuckles> เย้
เย ดี้ใจด้วยเพราะบ่นไม่หยุดเลย
ฮะ ทำแว่นตาหายมันเกิดเจอในถุงนี่แหละครับผม
ในถุงที่อยู่ที่บ้านแล้วเอาเข้าตู้เย็นไปแล้ว
ฮะ ครับผมเป็นถุงขนมเค้กที่มีคนให้มาวันนั้นครับก็
แสดงว่ามันไม่ได้หายไปไหนแต่แรก
ครับผม
มี
ฮะ
อะไรคนใหม่ยังไงกันหรือยังคุยกับใครใหม่กันบ้างหรือยังคะ
หนูไม่มีค่ะโอ้โห
ต้องถามกี้ครับผมเรื่องนี้ต้องถามกี้นะฮะ
หนูไม่มีค่ะเขาดีกว่าเขาแบบมีแอบกิ๊กกักใครอยู่หรือ
กี้เสน่ห์แรงอ่ะมีคนมาจีบเหรอ
อ๋อกี้มีคนมาจีบเหรอฮะช่วงนี้
เปล่า ไม่มีเลยค่ะ
อันนี้คือเคลียร์กันเอง
เออ
แล้วพี่บอยอะมีไหมพี่บอยมี
ไม่มี
<laughs>
ไหม
ไม่มีไม่มี
นายแอบไปจีบใครหรือเปล่า
เฮ้ยมีแต่คนมาจีบเฮ้ยไม่ใช่ไม่มีไม่มีช่วงนี้ก็ปกติครับผมก็ของผมก็ยัง7
อืม
วันก็ทำงานหนักหน่วงเหมือนเดิม
อืม
ยังมีแต่เพื่อนครับช่วงนี้
อืมอืม